ส่วนช่วงนี้ช่วงที่หลายคนน่าจะรอคอยนะคะ ไปตะลุยกันในช่วงอบจ.พาตะลุยวันนี้คุณนนท์ประวิทย์แก้วนุ่มค่ะ จะพาเราไปตะลุยกันที่เรือนแม่ระรื่น ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพชุมชนที่ได้รับการส่งเสริมด้วยดีจากอบจ.พัทลุงนะคะ จนสามารถที่จะขยายเครือข่าย แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมากแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงนี้เลยอบจ.พาตะลุยค่ะ
ช่วงอบจ.พาตะลุย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอบจ.พาตะลุยสัปดาห์นี้ผมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่ตำบลแหลมตะโนดนะครับ ซึ่งวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวและวัฒนธรรมแห่งนี้เนี่ยเขามีโครงการเด็ดโครงการที่น่าสนใจอยู่โครงการหนึ่งนะครับเขานำเอาในส่วนของกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายเนี่ย หรือกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มอสมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาฝึกวิชาชีพตลอดระยะเวลาโครงการเนี่ยสำเร็จไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้เนี่ยผมอยู่กับผู้ที่ดูแลโครงการนี้ นะครับ ก็คือพี่กิ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เก่งค่ะปวิยาพัฒนาพงศ์ค่ะ
พี่เก่ง
หัวหน้าฝ่ายงบประมาณและพัฒนารายได้ค่ะ เป็นผู้ดูแลโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการอะไรนะฮะ
โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพชุมชนค่ะ ประจำปี 2564 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะ
อยากที่จะถามว่าจัดขึ้นมาเพื่ออะไรเอ่ย
จัดโครงการนี้เป็นนโยบายของท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะคะ ที่จัดมาเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับ พี่น้องในจังหวัดพัทลุง เพื่อให้มีรายได้เสริมค่ะ
ครับผม ทีนี้ ไม่ได้จัด วันนี้เป็นวันแรก
อ๋อไม่ค่ะวันนี้เป็น
ก่อนหน้านั้นก็คือจัดมาแล้ว
จัดมาแล้วค่ะ
ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด
12 รุ่นค่ะ
12 รุ่น
วันนี้เป็นรุ่นที่8
โอ้โห ก็เกือบจะสำเร็จโครงการแล้ว
ค่ะค่ะ
นะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่นำเอา กลุ่มเป้าหมายทั่วทั้งจังหวัดพัทลุงเนี่ย
ฝึกอาชีพ
มา ฝึกอาชีพ มันมีอะไรบ้างที่เราให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาทำครับ
โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด7ฐาน
อ๋อ
7ฐานในการให้การเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปสู่แต่ละฐานนะคะ
ยังไม่ต้องบอกว่า
มีอะไรบ้าง
มีฐานอะไรบ้างแต่ว่าจะให้ไปดูฐานแรกที่จะพาไปคือฐานอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ฐานสมุนไพรค่ะฐานน้ำดื่มสมุนไพรค่ะ
ลองไปดูกันครับ
ไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ น้องแมวคะเดี๋ยวพี่เก่งจะพาชมฐานแรกนะคะแต่ก่อนถึงฐานแรกขอแนะนำ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนนี่อาจารย์อนง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดร.
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อนงชาววรรณกิจค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านเป็นผู้ดูแลโครงการท่านเป็นเจ้าของบ้านหรือแม่ละลื่น
เจ้าของเรือนแม่ละลื่นค่ะ
ค่ะ
โอ
เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
้
แหลมตะโนดค่ะ
วันนี้ถือว่าโชคดีที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฐานต่างๆที่กลุ่มเป้าหมายที่ทางโครงการก็ได้จัดทำขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ผมขออนุญาตพี่เก่งให้พามา ชมฐานทั้ง7ฐาน
ค่ะ
ซึ่งฐานแรกอย่างที่พี่เก่งบอกก็คืออะไรเอ่ย
น้ำดื่มสมุนไพรค่ะ
ต้องรบกวน
ท่านอาจารย์แนะนำ
ท่านอาจารย์นะฮะว่าน้ำดื่มสมุนไพรที่แบบว่าเราจะให้กลุ่มเป้าหมายทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมันมีความน่าสนใจอย่างไร
เรามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอยู่3ท่านนะคะเรื่องของน้ำดื่มสมุนไพรกับแต่ละท่านก็จะเชี่ยวชาญไปคนละเรื่องนะคะ
อ๋อ อือฮึ
ก็คือ ของเราจะมี เครื่องดื่มแม่ละลื่นนะคะ
ครับผม
เป็นน้ำแดง
อืม
นะคะซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรหลายๆชนิดมันเป็นตำรับนะคะ
ครับ อืม
เป็นตำรับแม่ละรื่นค่ะแล้วก็จะมีน้ำขมิ้นชันนะคะซึ่งสามารถรักษาโรคได้แล้วก็ป้องกันโรคได้หลายๆอย่างนะคะที่สำคัญเรามีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือล้างลำไส้นะคะ
อืม อ๋อ
ล้างลำไส้แล้วดื่มแล้วก็สบายเบาตัว นะคะคนที่น้ำหนักมากก็จะลดลงประมาณเดือนละ5กิโลคุณหมอของเราค่ะลดลงเดือนหนึ่ง5กิโลนะมาจากกรุงเทพนี่อุ้ยอ้ายน่าดูเลยค่ะกลับมาเที่ยวนี้เขาลดลง
อืม
5-6 กิโลแล้วค่ะ
อืมอยากที่จะถามนิดนึงในส่วนของสมุนไพรแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเอามาจากไหนเอ่ย
เราจะเน้นสมุนไพรที่สมาชิกของเราผลิตเองได้นะคะก็คือพวกกระเจี๊ยบนะคะเนี่ยของน้องเขาปลูกนะคะสมาชิกปลูกนะคะแล้วสมุนไพรบางตัวเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหามาจากข้างนอก
อืม
มิฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่เป็นตำรับค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือหมายความว่า ทุกๆตัวเนี่ย เราคุ้นหูกันอยู่ว่า
ใช่ค่ะ
<tsk> มันคืออะไร
ใช่ใช่ค่ะคือเราต้องศึกษาเรียนรู้มันมีหลักการเรียนรู้แล้วก็ทดลองปฏิบัตินะคะ
เออ
โดยเฉพาะตัวขมิ้นชันนะคะขมิ้นชันนี่เราปลูกเอง
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นน้ำแดงใช่ไหมคะ
น้ำแดงค่ะ เป็นยังไงบ้าง
บำรุงร่างกาย
อยากที่จะได้เพิ่มเป็น1ขวด
ได้เลยค่ะ
ล้างเลือด
มัน อืม
นะล้างระบบเลือดถ้า
คุณสมบัติเนี่ยมัน
ล้างระบบเลือดค่ะเพราะว่าเรามีไม้ฝางตัวนี้ค่ะไม้ฝางตัวนี้เป็นตัวล้างเลือด
อ๋อ อืม อืม
รักษาร่างกายได้แล้วก็มีกระเจี๊ยบมีมะตูมนะคะ
มันเกี่ยวกันไหมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหายง่วงเพราะว่าพอดื่มปุ๊บนี่รู้สึกว่าสดชื่น
แน่นอนค่ะความสดชื่นนี้แน่นอนเลยตัวนี้ค่ะ
มีอีกหนึ่งตัวค่ะ
อ๋อมีอีกหนึ่งตัวนะฮะ
ตัวนี้ตัวขมิ้นนะคะ ถ้า ต้องศึกษาสรรพคุณแล้วสรรพคุณก็จะมีเยอะ
ยิ้มหน่อย <laughs> หมดค่ะหมด <laughs>
อืม ก็ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นขมิ้นชันที่เราปลูกเองแล้วก็เป็นอินทรีย์นะคะแล้วก็เรามาจับให้มันเป็นตำรับ
อืม อืม
ก็คือจะต้องมีตัวที่จะมาขับเคลื่อนให้ขมิ้นเนี่ยมีสรรพคุณสูงขึ้น
ผมอยากจะถามนิดนึงสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยเขามารู้จักสมุนไพรหรือต้องมาปลูกสมุนไพรหรือ เข้ามาแปรรูปอย่างเดียวฮะ
ก็คือทั้งหมดละค่ะเราหันความสนใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงให้มาสนใจสมุนไพรนะคะประการที่1ประการที่2เมื่อปลูกสมุนไพรแล้วต้องรู้ที่จะแปรรูปค่ะ
อืม โอ้
ค่ะต้องแปรรูปได้ไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะถูกกดราคา
ครับผม อืม
ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกกระบวนการเนี่ยเราต้องรู้จัก
รู้จัก
เราต้องมีขั้นตอนแล้วก็วิธี
ใช่ต้องทดลองปฏิบัติ
อา
หนังน้องๆของเราเขาเรียนรู้ใหม่เหมือนกันค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเชี่ยวชาญแล้วค่ะ
และ อืมพี่เก่งรู้สึกยังไงบ้างได้ฟังอาจารย์พูดมาทั้งหมด
ค่ะพี่เก่งมาตั้งแต่รุ่นแล้วก็มาแอบกินทุกรุ่นเลยค่ะมีความสดชื่นมากกับน้ำดื่มของอาจารย์คือสรรพคุณ
อ๋อ
เหมาะกับเรามากเลยค่ะในวัยนี้
ซดหน่อยไหมคะ
<laughs> ค่ะ
1 ขวดแป๊บเดียวค่ะ
แต่ นั่นให้น้องแมวลอง อันนี้จะเป็นไม้ฝาน
ครับผม
เป็นสมุนไพรไม้ฝานค่ะช่วยลดไขมันและให้สดชื่น
อืม
ฐานนี้เป็นฐานครีมขมิ้นชันนะคะพอดีว่าดิฉันเองเป็นวิทยากรเองค่ะเพราะว่าทำเองด้วยมือค่ะ
ผมกำลังจะถามอยู่พอดีว่าตอนเดินขึ้นมา ที่ฐานนี้เนี่ยว่าข้าวเนี่ยหุงหรือยัง
<laughs> เห็นกระทะใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นส่วนประกอบของสมุนไพรนะคะ
ใช่ใช่ อืม
ที่ขั้นตอนเราเสนอขั้นตอนวิธีทำให้กับผู้ที่เขามาเรียนรู้
ครับผม
ค่ะ
วัตถุดิบหลักๆนี้คือ
ก็เป็นไพลกับขมิ้นค่ะ
ไพลกับขมิ้น
แล้วก็อันนี้เป็นพลับพลึงแล้วก็เป็น พวกใบเขียวที่มีสรรพคุณต่างกันนะคะ
อ่า
เราก็อันนี้ต้องสกัดน้ำมันใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงค่ะ
โอ้
ค่ะ6ชั่วโมงแล้วเราจะได้ตัวนี้มานะคะนี่คือน้ำมันสกัดค่ะ
คุณสมบัติหรือประโยชน์ของมันเนี่ยคืออะไรไง
เนี่ยคือน้ำมันสกัด แก้เมื่อย แก้ปวด นะคะแก้ปวดเมื่อยอะไรต่างๆประมาณนี้
ครับผม
นะคะ ใช้ทาเฉพาะภายนอกนะคะลดอาการปวดเข่าปวดข้อลดอาการปวดเมื่อยช่วยคลายกล้ามเนื้อ
อืม อืม
ค่ะใช้ได้ดีมากค่ะผลิตภัณฑ์ของเราก็จะ
น้องแมวอยากทดสอบหน่อยไหมคะ อาจารย์คะให้น้องแมวทดสอบหน่อยว่าวิธีการง่าย
ก็ดีก็ได้อยู่นะ
ยังไงดีคะ
ๆเราก็จะทาตรงที่เราปวดเมื่อยแต่อาจารย์แนะนำว่า ตรงข้อ ได้รับไปลองทาแล้วค่ะได้ผลดีพอทาตรงข้อเนี่ยค่ะ
อืม เราทาปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตอน โดยครั้งแรกนะคะจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเราทาครีมนวลๆเฉยๆแต่สักระยะเวลาสัก
อืม อืม
2-3 นาทีค่ะจะรู้สึกว่ามีอาการร้อนๆขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะจะไม่เหมือน เหมือนแบรนด์อื่นๆแบรนด์อื่นพอทาปุ๊บนะคะจะร้อนทันทีใช่ไหมคะอันนี้จะอาจารย์จะค่อยๆนวลๆทดสอบนิดนึงไหมคะ
อืม ได้เลยครับ
แต่หอมมากเลยนะคะ
เอาที่ ครับ
เห็นไหมพอทาไปทีแรกเราจะไม่รู้สึกอะไรเดี๋ยวสักพักนะคะมันจะรู้สึก
อืม ครับผม ฐานอะไรครับอาจารย์เนี่ย
ฐานเกษตร สวนชีวจิตค่ะ
อ๋อมันมีอะไรบ้างข้างในเนี่ย
มันมีความหลากหลายนะคะหลายอย่างอยู่แต่ว่าเราจะเน้น ความเป็นอินทรีย์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจึงปลูกในภาชนะทั้งหมดเลย แล้วก็ยกขึ้นมาเชิญค่ะเชิญค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า โอ้
อันนี้
อันนี้เปปเปอร์มินต์
เนี่ยแปลงนี้ค่ะเปปเปอร์มินต์ ซึ่ง
ไอ้นี้มันประโยชน์ของมันเช่นน่ะเนี่ยน้องดมก่อน เหมือนอะไร
เหมือนยาสีฟัน
อ่า
เหมือนยาสีฟันเลย
เหมือนหมากฝรั่ง
มันหมักฝรั่งใช่
ถ้าลูกหลานเป็นหวัด บี้บี้แล้วก็ให้ดมให้ดมแล้วมาวางที่หน้าอกมันแก้หวัดได้ครับเราไม่ต้องไปใช้ยาพวกนู้น ยาเป็น
มันเหมือนกับสมัยก่อนเห็นไหมที่เราใช้มาเป็นตลับตลับ
อ่า ครับผม
อะไรประมาณนั้น
ครับ
อันนี้คือเราไม่ต้องเอาไปแปรรูปอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
เก็บใบสด
ไม่
สามารถที่จะเอามาดมแล้วก็มาวางบนหน้าอก
อ่า ครับ
รักษาโรคภูมิแพ้นะคะ
อ๋อ
ม่วงสวยมาก
อันนี้ปลูกไม่ยากที่บ้านพี่เก็บปลูก
คือคล้ายๆวัชพืชทั้งนั้นเลยพวกนี้ พวกยาสมุนไพรส่วน
เป็น
แล้ว
มากถ้าบ้าน
ประโยชน์
ผมถามนิดนึงว่าพันธุ์เนี่ยถ้าเราต้องการเนี่ยเราหามาจากไหนเอ่ย
คล้ายๆวัชพืช
ต้นไหนคะต้นอันนี้เหรอคะ
เนี่ยทั้งหมดนี่แหละ
อ๋
ทั้งรางจืด
มาขอที่อาจารย์ได้
อ ก็หาจากที่นี่อะค่ะ
อ๋อ
หาจากที่นี่
อาจารย์เอามาจากไหน
เอามาอันนี้เอามาจากวัดเขาอ้อค่ะ
อ๋อ คือเป็น สมุนไพรพื้นถิ่นของพัทลุงนี่เอง
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าถ้าคน ไม่รู้จัก สรรพคุณของมันเนี่ย
ก็คือวัชพืช
ก็คือวัชพืชธรรมดานี่แหละ
อ่า
โอ้โหนะถือว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้จริงๆ
สมุนไพรคือวัชพืชถ้าคนไม่รู้จัก ครับ
นะครับเราจะได้เห็น ว่าพืช ท้องถิ่นบ้านเราที่มันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดนะมากกว่าเป็นไม้ประดับที่ผมมาเห็นเมื่อกี้นึกว่าแบบเป็นไม้ประดับเฉยๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ อ๋อค่ะวันนี้สุดยอดนะคะสุดยอดสุดยอดมาก
นะครับ
ไอ้นี้ที่ดูเพราะว่าปกติไหมมันอยู่ตามพื้นดินถ้าเปิดตามพื้นดินบางทีพวกยาฆ่าแมลงบ้างเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงจริงแต่ข้างบนก็ใช้มา
อ่า
อันนี้เราหนีไง
เราเลยต้องหนี
หนี
เลย
อ๋อ
เราหนี
เราจัดเป็นไม้กระถาง
เป็นวิธีการหนี
ก็เลยกลายเป็นว่า
เหมือนไม้ประดับ
เป็นไม้ประดับ
มันไม่ประดับแล้วก็มันมีคุณค่ามากกว่าที่ปล่อยให้
ปกติไหม ครับ
ใช
มันขึ้นแบบตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
่ใช่ใช่
คือถ้าขึ้นธรรมชาติบางทีประโยชน์มันพวกสารเคมีอะไรบางปะปนเยอะ
ใช่ใช่
ที่เรามากินแล้วมีสารเคมีอยู่
ซึ่งคนที่มาอบรมมาเรียนรู้ที่นี่เนี่ยก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องราวของวิธีการการเพาะการเลี้ยงการปลูก
ค่ะใช่ค่ะใช่
ต่างๆเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีสูตรดินอะไรสูตรดินผมก็บอก
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาจะขอพันธุ์ไปนะคะส่วน
สูตรดินให้
อ๋อ
ใหญ่ก็จะขอไป
สูตรดินอะไรเราบอกให้วิธีการปลูกไม้กระถาง
ฐานนี้
แปรรูปปลานิล
เป็นการช่วยชาวบ้านตอนนี้เศรษฐกิจเรื่องปลานิลเราราคาถูก
แปรรูปปลานิล
อืม
นะคะแล้วก็
ถ้าสมมติว่าเราเอาไปขายสด
ค่ะจะถูกมากตอนนี้3 โล 100
ๆใช่ยิ่งถ้าผ่านพ่อค้าคนกลางอีก
ค่ะ
ก็โดนกดราคา
ใช่
เดี๋ยวมาดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจนถึง
เป็นผลิตภัณฑ์
เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะว่าก็ทำกันยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกพอเรามีปลาแล้วเอามาทำความสะอาดปลา
ครับ
ตอดเกล็ด ถ้าปลาที่มันมีตาโตมีตาสีดำก็ ตัดหัวมันทิ้งเพราะว่า ลูกตาปลามันจะทำให้
อืม
กะปิของเรามันสีคล้ำ
ครับผม
มันขายไม่ออก
อ่า
พอทำความสะอาดเสร็จก็ ส่วนไส้ปรุงมันเนี่ยต้องทำความสะอาดแล้วล้างสะอาด
อืม
ล้างสะอาดแล้วก็เอาไปผึ่งแดด1 วัน ตอนเย็นเราก็เอากลับมาแล้วก็ตำ ผสมเกลือ
อืม สัดส่วนแล้ว
สัดส่วน5 กิโลปลาเขาใช้3 ขีดเกลือสินเตา
ครับ
ห้ามใช้เกลือผงเพราะมันจะมีสารฟอก
อืมฟอกขาว
ขาวค่ะมันมีเคมีอีกแล้ว
อืม
เราไม่ใช้เคมี
ทีนี้เมื่อเราเอามาผสมกันแล้วเนี่ย
ตำเสร็จครั้งแรกคืนนี้เราหมัก บ่มไว้1 คืน
อ่า
ห้ามใส่ตู้เย็นไม่ต้องเก็บ
เปิดให้เขาดูตรงนี้ก็ได้เลย
นี่แหละหนูจะเปิดไอ้เนี่ย
ห้องเย็น
ครับ
พอเนื้อทำให้เนื้อปลามันสง่าเลยมันเละ มันย่อย
ครับ
ตรงนั้นสักเดียวจ้า
พรุ่งนี้เช้าเอามาผึ่งแดดอีกแดดหนึ่งอีกวัน
เอาค่ะค่ะ
แล้วก็ผึ่งบางๆด้วย
อืม
เย็นนี้เราเอามาตำอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องใส่เกลือแล้ว ตำอย่างเดียวแล้วก็ เสียมภาชนะที่เก็บได้มิดชิด
ครับ
ใส่เลยเสร็จ
นั่นคือเสร็จสิ้นกระบวนการของการผลิต
ได้ เสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ
และก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ง่ายมาก เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหกลิ่นหอมโชยเลย นะครับ คุณผู้ชมครับอีกฐานหนึ่งที่ผมจะพามาดูฐานนี้ก็ถือว่าเป็น ฐานที่คนที่มา เรียนรู้
เรียนรู้ค่ะ
ที่นี่ ก็จะต้องเข้าคอร์ส
ค่ะฐาน
ในส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าฐานอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ฐานนี้จะเป็นฐานสมุนไพรบำบัดภูมิแพ้ค่ะ
อ๋อซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของผู้เข้าอบรมรุ่นที่8ใช่ไหมฮะ
รุ่นที่8 ค่ะกำลังเรียนรู้อยู่
กำลังเรียนรู้อยู่โอ้โหดูสีหน้าแต่ละคนนะครับแบบว่าตั้งใจมาก
<laughs>
นะ <laughs> เออ
วันนี้ ผู้มาเข้าร่วมโครงการมาจากอำเภอเมืองพัทลุงนะคะมี6ตำบลค่ะ
อืม ครับผมซึ่งอย่างที่บอกนั่นแหละนะฮะเขาเอากลุ่มเป้าหมายทั่วทั้งจังหวัดพัทลุงมาทั้งหมด
ค่ะ
12 รุ่นสำหรับโครงการนี้นี่คือรุ่นที่ 8ซึ่ง
12 รุ่น นี่รุ่นที่8
ฐานนี้เขาเรียกว่า
สมุนไพรบำบัดภูมิแพ้
สมุนไพรบำบัดภูมิแพ้
ค่ะท่านวิทยากรคือท่านอาจารย์จำเนียรรักใหม่นะคะท่านอดีตผอ.โรงเรียนพัทลุงท่านมีความรู้ความสามารถพอท่านเกษียณมาปุ๊บเนี่ยท่านเอาความรู้
อ่าฮะ ครับผม
ยังมาเผยแพร่ต่อ
อืม เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้เข้าอบรมสักคนสองคนได้ว่าแต่ละคนเขามีความรู้สึกยังไง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เริ่มจากใครดีเอ่ย
เอาตรงไหนดี
ใครก็ได้สุ่มมา
ขอก็ได้
คนนี้ โอเค อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตำบลใจบุรีค่ะ
อ๋อ
กองของอสมอำเภอเมืองค่ะ
วันนี้ที่เราได้มาเรียนรู้เนี่ยเราได้อะไรบ้าง
เราได้เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการ ถนอมอาหาร การทำสมุนไพร การทำ อ่า
ทุกอย่าง
การ ได้ทุกอย่างที่เรามา
คิดว่าพอเรา เรียนในวันนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาไปต่อยอดอย่างไรบ้าง
ก็อันดับหนึ่งเพราะว่าเขาให้มาตำบลละ9 คน แล้วตำบลละ9 คนเนี้ยเราก็สามารถจะเอาไปสื่อสารให้กับอสมที่ไม่ได้มา หรือ
หมายความว่าเรานี่เป็นตัวแทน
ตัวแทนของอสมของตำบล
อืม
หลังจากนั้นเราก็เอาไปต่อยอดให้กับสมาชิกคนที่ไม่ได้มา สามารถจะพาไปแนะนำ ให้กับในอนามัยหรือในหมู่บ้านของเราได้
อ๋อ
เป็นโครงการที่ดีค่ะ
ก็ ใช่เป็น
ขนาดพี่เก่งเป็นคนทำโครงการยังชื่นชอบกับโครงการนี้เลย
อือฮึ
ได้ความรู้ดีมากค่ะ
คิดว่าปีหน้าโครงการดีๆแบบนี้ก็คงจะต้องมีอีก
ค่ะ อาจจะมีอีก ค่ะ
นะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็อาจที่จะ
อาจจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะฮะอ้าว
นะคะมีเสียงเปียวเป้านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว ซึ่งในส่วนของการ
มือห้า
มาเข้าคอร์สอบรมเนี่ย นอกจากจะได้ความรู้ในเชิงวิชาการแล้วก็จะได้ความรู้ใน
ห้า อับ
ก็
เนี่ย
ลงให้ดัง
จะได้
นันทนาการ
ว่านี้
นันทนาการเพื่อที่จะไม่ให้ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยเครียดอะไรประมาณนั้น
อับลงให้ดี
นะฮะ
อับลงให้ดังดัง
ซึ่ง แต่ละรุ่นเนี่ยใช้เวลา
อสม
เราจะตั้งแต่ 8:30อะค่ะ
อยู่ไหน
เออ
จนถึง4 โมงเย็น
ครับผม
ค่ะ
ก็ ครบ
อยู่นี่
ครบค่ะ
ในส่วนของ
ทั้งวิชาการสันทนาการ
กับหน้าเรากันนะอยู่
วิชาการและก็สันทนาการ
ค่ะและได้ความรู้ค่ะ
ไปตอบว่าอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
ครับผม ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงณตอนนี้นะขอบคุณ
ชี้ด้วยชี้ด้วยอสม อยู่ไหน นะอสมอยู่
อาจารย์
ดรอนงค์ชวนกิจ
ไหน
นะครับที่ให้ข้อมูลเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งด้วยเจ้าของโครงการ
และส่งเสียงหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำให้โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้น
ทำอะไรจะทำเป็นจริงรีด
นะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องลาเลยอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าส่งเสียงหน่อยส
คุณผู้ชมครับสำหรับอบจ. พาตะลุยสัปิดาห์หน้าผมจะพาไปตะลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันต่อนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะทีนี้ฟังต่อ เอาไหมคราวนี้ ผมบอกว่าปรบมือครั้งก็ปรบไปธรรมดา
ช่วงอบจ.พาตะลุย
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถต่อยอดให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมไปทำเป็นอาชีพเสริมต่อตัวเองแล้วก็ต่อชุมชนได้นะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมด้วยดีจากอบจ.พัทลุงนั่นเอง